หยุดฝันร้ายให้กลายเป็นฝันที่ดีได้ สุดท้ายคนเราทุกคนต้องตาย ไม่เป็นไร
คุณพ่อคุณแม่คะ
จ๋า แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอลูก
อืมเรียบร้อยแล้วค่ะแม่
อ้าวลูก นี่กินข้าวยังเนี่ย
ทานแล้วค่ะพ่ออืมคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
นี่พ่อดูข่าวบอลโลกนี่
อ๋อ
แม่ก็เอามานั่งเล่นเป็นเพื่อนพ่อเขานี่แหละลูก
ค่ะ เออนี่ก็สายแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวหนูรีบไปโรงเรียนก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่
จ๋ารีบไป
สวัสดีค่ะ อืม
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ค่ะแม่ ไปกันนะคะคุณพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
อ้าวบุ๋มสวัสดีจ้า
จ้าเมื่อกี้มานั่งนี่สิ
อืมเราก็ใกล้จะสอบแล้วเนาะ
เป็นไรอ่ะถอนหายใจซะแรงเลย
ก็บ้านเราละสิฐานะก็ไม่ค่อยดี อีกอย่างช่วงนี้อ่ะพ่อกับแม่ก็ทำงานหนัก เราบอกตรงๆเลยนะเราสงสารท่าน แล้วเราก็จะได้เข้าสอบต่อมหาวิทยาลัยแล้ว มันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม เราเรากลัวพ่อกับแม่เราส่งไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมังกี้อย่าไปคิดมากสิคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวก็หาทางช่วยเราได้เองแหละเชื่อเราสิ
เออบางทีเราว่าเราน่าจะคิดมากไปนะ
อืม
แต่ยังไงเราก็ต้องขอบคุณนะบุ๋ม
จ้ะอย่าไปคิดมากนะไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ
ไปได้เวลาเรียนแล้วเราไปเรียนดีกว่า
ไป พ่อคะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะที่โรงเรียนสนุกไหมวันนี้
อืมก็วันนี้เหนื่อยอะค่ะแม่
เหนื่อยมากไหมลูก
เหนื่อยค่ะงานเยอะมากเลยค่ะพ่อ
ถ้างั้นลูกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าจะได้สดชื่นนะลูก ถ้ามีการบ้านหรือมีงานค้างอะไรก็ทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
โอเค โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปบนห้องก่อนนะคะ
จ้ะ โอเคจ้ะ
ค่ะ
ไป
ทำการบ้านให้เสร็จนะลูก
ค่ะพ่อ
อ้าวอานันต์ไปยังไงมายังไงน่ะ
อ๋อพอดีผ่านมาทางนี้คิดถึงเลยแวะมาหา
ไปเข้าเข้าบ้านก่อนกินน้ำ
ใช่
อ้าวอันนั้นมาดี
โอ้สวัสดีโส
เออเป็นไงมาไงนี่
อ๋อพอดีเราแวะมาเยี่ยมเพื่อนข้างบ้านคิดถึงเพื่อนมาดีเลยโทรมาหา
เออจะจะงั้นเดี๋ยวเราเอาน้ำให้ นี่จ้ะอานันต์มาเหนื่อยๆดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
ขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัณฑิตสบายดีนะ
จ้ะ
อ๋อ ก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอก อายุก็มากขึ้นสุขภาพก็ถดถอยเป็นธรรมดา แล้วแกล่ะสบายดีไหม
ก็สบายดีอยู่แหละ
ส่วนฉันกับโสคิดไม่ตกเลย ลูกต้องไปสอบเข้าเรียนต่อมหาลัยต้องใช้เงินเยอะ ถ้าฉันเป็นอะไรไปลูกเมียฉันจะอยู่ยังไง
เออเอาอย่างนี้ดีไหมบัณฑิต ก็คือว่าฉันจะแนะนำให้นายทำประกันชีวิตแต่ก่อนเราก็คิดมากเรื่องครอบครัวอย่างนายแหละแต่เมื่อมีคนมาแนะนำให้เราทำประกันชีวิตเราก็เลยทำหากมีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ประกันชีวิตเป็นรากฐานสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของนาย ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายหรือตัวของนาย เงินที่นายทำประกันนั้นอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ทำให้ครอบครัวของนายมั่นคงอีกครั้ง เพราะเราเป็นตัวแทนในการทำประกันหรือขายประกัน ถ้านายสนใจเราสามารถจัดการให้นายได้นะ
เออ ดีดีดี เราทำเลยไหมแม่ เผื่อเราเป็นอะไรไปลูกเราจะไม่ลำบากไง
คิดดูก่อนจะดีกว่าไหมพี่
เราว่าคิดดูดีๆก็ได้นะโซ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ว่าทำน่ะดีกว่าไม่ทำนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายล่ะจะทำยังไง นี่นามบัตรของเราถ้าสนใจหรือข้องใจอะไรก็โทรถามเราได้ ไว้เรามาเยี่ยมใหม่นะ
ได้ได้ได้
โชคดีจ้ะอานันต์
ขับรถดีหน้านั้น เอ เราทำไหมดีนะแม่ เราก็อายุมากแล้วนะ ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่
เออ
ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไป เงินนี้ก็จะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของลูกนะ และถ้าเราไม่เป็นอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเก็บของเราไงแม่
มันก็ดีอยู่นะพ่อ แต่แม่ว่าเราไม่ต้องทำหรอก ไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้าน ลูกของเราก็กำลังเรียนหนังสือ แม่ว่าสู้เราเก็บเงินส่งลูกเรียนจะดีกว่านะพ่อ
เออ
งั้นพ่อไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ดีดีวันนี้ก็เหนื่อยมามากแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ พ่อ ฮัลโหล พ่อ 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 พ่อแล้วฉันกับลูกจะอยู่ยังไง พ่อ พ่อมันจะพ่อ ขาดพ่อไป แม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันลูก แม่ไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นเสาหลักให้แก่บ้านของเรา อีกทั้งแม่ต้องหาเงินส่งเสียลูกเรียน แม่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากที่ไหน
ไม่เป็นไรนะคะแม่ หนูจะไม่เรียนต่อ เดี๋ยวหนูจะทำงานหาเลี้ยงแม่เองนะคะ
กับผมต้องขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวของคุณด้วยนะครับที่เสียนายบัณฑิตไปแต่พวกคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่านายบัณฑิตได้ทำประกันในวงเงินหนึ่งล้านบาทพร้อมได้รับเงินประกันพรบอีกสองแสนบาทครับ ทางบริษัทของเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับครอบครัวของคุณทางบริษัทของเราก็รีบเดินทางมา ขอให้คุณอุ่นใจได้เลยว่าคุณต้องได้รับเงินจากบริษัทของเราแน่นอนต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณจริงๆที่ มีความไว้วางใจจากบริษัทของเรา ทางบริษัทของเราจะดูแลครอบครัวคุณอย่างดีที่สุดครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่มีประกันที่พ่อทำไว้ ป่านนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเราทั้งสองคนจะเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แม่คะ ถ้ามีไม่มีประกันชีวิตของพ่อในวันนั้น ป่านนี้ชีวิตของเราคงลำบาก และตอนนี้หนูก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว หนูเลี้ยงแม่ได้แล้วนะคะ หนูอยากจะบอกว่า หนูรักแม่ค่ะ
แม่ก็รักลูกเหมือนกันจ้ะ
ชีวิตของเราไม่แน่นอน อาจเดือดร้อนในวันข้างหน้า และชีวิตคนเรานั้นมีค่า ก็อย่ามองข้ามความปลอดภัย บางคนใช้ชีวิตโดยประมาท และอาจพลาดด้วยความไม่ตั้งใจ ประกันชีวิตจะช่วยคุณก้าวเดินไป เรื่องราวร้ายกลับกลายเป็นดีงาม สักวันเราคงต้องจากโลกนี้ไป จะไม่ทำให้ครอบครัวเราต้องพังทลาย ชีวิตยังมีอีก พรุ่งนี้ต้องเดินต่อ ให้ฉันพร้อมก้าวเดินต่อไป หยุดฝันร้ายให้กลายเป็นฝันที่ดีได้ สุดท้ายคนเราทุกคนต้องตาย ไม่เป็นไร ประกันภัยจะตามคุ้มครอง ถ้าหากแม้ มันไม่เป็นอย่างที่ต้องการ แต่ชีวิตเราพร้อมสักอย่าง คือสิ่งที่ต้องการ จะคว้ามันมากับมือ วันเราคงต้องจากโลกนี้ไป จะไม่ทำให้ครอบครัวเราต้องพังทลาย ชีวิตยังมี อีกพรุ่งนี้ต้องเดินต่อให้ฉันพร้อมก้าวเดินต่อไป ฝันร้ายให้กลายเป็นฝันที่ดีได้ สุดท้ายคนเราทุกคนต้องตายไม่เป็นไร ประกันภัยช่วยตามคุ้มครองถ้าหากแม้ มันไม่เป็นอย่างที่ต้องการถ้าชีวิตเราพร้อมสักอย่างคือสิ่งที่ต้องการจะคว้ามันมากับมือ ฝันร้ายให้กลายเป็นฝันที่ดีได้ สุดท้ายคนเราทุกคนต้องตายไม่เป็นไร ประกันภัยช่วยตามคุ้มครอง ถ้าหากแม้ มันไม่เป็นอย่างที่ต้องการถ้าชีวิตเราพร้อมสักอย่างคือสิ่งที่ต้องการ จะคว้ามันมากับมือ ของตัวเราเอง หยุดฝันร้ายให้กลายเป็นฝันที่ดีได้ สุดท้ายคนเราทุกคนต้องตายไม่เป็นไร